ภูมิใจไทยกับพักประชาชนเนี่ยมันคนละความคิดคนละขั้วคนละมุมคนละอุดมการณ์มันไม่ได้มีความประสงค์จำนงหมายในการที่จะรวมกันแบบจร,จริงจริงจังจังในครั้งนี้ครั้งหน้าและครั้งต่อต่อไปแม้ใครจะบอกว่าไม่มีมิตรแท้ทางการเมืองและศัตรูถาวรทางการเมืองก็ตาม คนต่างๆของพรรคประชาชนและของพรรคภูมิใจไทยตลอดจนพรรคร่วมเนี่ยดูแล้วมันไม่มีทางเลยครับที่มันจะไปกันได้และมันจะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้แม้แต่คราวที่ผ่านมาที่มีการโหวตให้กับภูมิใจไทยและพรรคร่วมเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเขารักกันจริง แต่ทั้งหมดที่มีการโหวตให้และร่วมมือกันในคราวที่แล้วเนี่ยมันเป็นเหตุผลทางการเมืองแท้ๆแ,แล้วก็เพียวๆไม่ได้เกี่ยวกับความรักหรือความชอบไม่ชอบกันอย่างใดเลยเพราะลึกๆเนี่ยมันไม่ชอบกันอยู่แล้วแล้วมันก็ไม่รักกันอยู่แล้วและมันก็ไม่มีทางที่จะเป็นไปได้อยู่แล้วพักภูมิใจไทยและพักร่วมอื่นๆ ก็เคยปฏิเสธพักคสีส้มมาแบบชนิดที่ว่าโอ้โหเสียหายเสียผู้เสียคนไม่น่าคบด้วยไม่น่าเอามาร่วมสังกกรรมด้วยถามว่าพักคสีสม้มรู้ไหมว่าภูมิใจไทยและพรรค่วมเนี่ยเขาไม่เอาตัวเองรู้แง่แล้วก็รู้ซึ้งดีด้วยเอาแล้วถามว่าพักภูมิใจไทยและพรรค่วมเนี่ย รู้ซึ้งกับพรรคสีส้มไหมว่าอุดมการเขาเป็นยังไงยังไงยังไงเนี่ยมันก็ไม่มีทางหรอกที่จะไปด้วยกันได้ทั้งอุดมการความคิดแต่คราวนี้ที่โหวตให้มันเหมือนกับเป็นความจำเป็นหรือมันเป็นเหตุผลทางการเมืองเพียวๆล้วนๆเหตุผลทางการเมืองภูมิใจไทยโดยคุณอนุทินอยากเป็นนายก ชีวิตนี้ของเสียหนูได้เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันโคตรจะโคตรโคตรแล้วเพราะฉะนั้นอะไรก็ได้จะให้ไปกราบการใครจะให้ไปทําอะไรจะไปงอนเงอ้อจะไปขอขมาลาโทษอะไรยังไงขอเถอะขอให้ได้เป็นนายกรัฐมนตรีและพรคประชาชนล่ะต้องการมากๆเลยคือยุบสภาอ่ะถ้ายุบสภา ก็เอาพักเพื่อไทยไม่ดีก่าหรือเพราะเขาบอกว่าคุณโหวตให้ผมวันนี้ได้เป็นนายกยุบทันทีไม่ไหนไหน,ไหนเมื่อจะโหวตให้ภูมิใจไทยเสียหนูแล้วอยากได้ของแถมซึ่งของแถมนี้พักเพื่อไทยจัดให้ไม่ได้คืออะไรครับการแก้รัฐมนูญอยากให้มีการแก้รัฐมนูญเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าเพื่อไทยเนี่ย พยายามที่จะร่วมแก้พยายามที่จะร่วมไม้ร่วมมือกับเขามาหลายครั้งหลายหนแล้วแก้ไม่สําเร็จเพราะรัฐธรรมนูญมันกําหนดว่าจะต้องมีสอวอนั้นมีส่วนร่วมในการโหวตเนี่ยหนึ่งในสามอ่ะใครจะไปขอสอวอสีน้ําเงินได้มันมีอยู่พักเดียวคือพักภูมิใจไทยเขาพวกเดียวกันแระคข่าวที่แล้วคนที่ขวางต่อก,การแก้รัฐธรรมนูญ มากและโคตรมากที่สุดคือพักภูมิใจไทยและสวสีน้ำเงินวันนี้เป็นไงครับพักประชาชนบอกเลยว่าถ้าจะทำให้สำเร็จได้ขอของแถมเหมือนซื้อเล้าพวกเบียน์นั่นแหละก็คือต้องจากภูมิใจไทยสมการของพักเพื่อไทยตัดออกไปครับ ไม่มีทางหรอกเพราะเขายังไงยังไงก็ไปขอสีน้ำเงินไม่ได้อยู่แล้วดังนั้นเอากับเสียหนูนี่มันรู้สึกว่าได้ตามความประสงค์ให้มีการยุบสภาและแก้รัฐธรรมนูญซึ่งเสียหนูทำได้แล้วเขาก็รับปากจริงๆว่าเขาจะตกลงร่วมกันในการ ลักดันให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญและสรุปแล้วเขารักกันหรือเปล่าครับเขาอยากร่วมไม้ร่วมมือร่วมเป็นร่วมตายในการเป็นรัฐบาลและแก้ปัญหาประเทศชาติไปด้วยกันหรือเปล่าครับไม่เลยครับคุณเทงหัวหน้าพักประชาชนประกาศเสียงดังฟังชัดในสภาเขาไม่ได้เลือกคุณอนุทินมาให้บริหารราชการบ้านเมืองเขาเลือกมาเพื่อให้ไปยุบสภาแล้วก็แก้รัฐธรรมนูญเท่านั้นเอง นั่นแปลว่าเขาไม่ได้มีความประสงค์ที่จะให้คุณมาทำนู่นทำนี่รวมทั้งเรื่องการปราบสแกมม่งสแกมเมอร์ต่างๆเหล่านี้เขารู้ดีว่าสติปัญญาพักพวกของคุณรวมทั้งการแก้ปัญหาเศรษฐกิจในระยะเวลาแดงเนี้ยยังไงยังไงมันก็ไม่มีทางทำได้เห็นไหมเขาดูถูกตั้งแต่วันแรกแล้วเอาล่ะเมื่อมันมีเหตุผลทางการเมืองมันลงตัวกันอย่างนี้ การเซ็น MOA และการตกลงทางการเมืองดังกล่าวนั้นมันมาจากเหตุผลและเงื่อนไขทางการเมืองถ้าจะให้นึกถึงภาพแล้วก็ไม่ต่างอะไรกับพกมีดคนละเล่มอยู่ด้านหลังแล้วก็เซ็น MOA ไปแปลว่ามือหนึ่งเซ็นอีกมือหนึ่งต่างพักต่างพวกคิดกันไว้ถ้ามึงพลาดกันเมื่อไหร่ แทนมึงเมื่อนั้นเอาละเมื่อมันเป็นอย่างนี้ไหนที่สุดท่านทั้งหลายก็เห็นแล้วพักสีส้มก็โหวตให้คุณอนุทินและคุณอนุทินก็มาเป็นนายกรัฐมนตรีพักพวกพักร่วมต่างๆทั้งหมดที่หน้าตาแต่ละคนที่คุณเห็นที่พักสีส้มอภิปรายว่าแต่ละคนมีปัญหาอะไรต่อมีอะไรต่างๆหรือจะว่าเป็นเสือสิงกะทิงแรกก็ได้ ได้มาเป็นรองนายกรัฐมนตรีได้มาเป็นรัฐมนตรีลอยหน้าลอยตาถ้าจะว่าไปแล้วมันเหมือนเอาคนเหล่านี้มาตบหน้าสีส้มแบบขาดใหญ่เลยทีเดียวแต่ทำไงได้อะเพราะตัวเองอยากให้เขายุบแล้วก็แก้รัฐธรรมน,นูญในที่สุดคุณอนุทินก็ได้เป็นนายก <laughs> พราะเป็นแล้วสมอารมณ์หมายแต่ไอ้เรื่องว่าจะยุบสภา หรือเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญนั้นมันยังมีหนทางอีกยาวไกลซึ่งอาจจะยุบก่อนก็ได้ถ้าตัวเองคิดว่ามันพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วคนอื่นไม่พร้อมหรือจะแก้รัฐธรรมนูญหรือไม่แก้ก็ได้นั่นมันเป็นเรื่องเงื่อนไขของสภามันมีเหตุผลร้อยแปดที่จะทําพูดอย่างนี้หลายคนก็บอกว่าอ้าวถ้าเกิดไม่แก้รัฐธรรมนูญก็เสียหมาสิจะเสียหมาก,ก็เสียไปแต่ เสียหมาแล้วได้เป็นนายกอ้าวแล้วพรรคสีส้มละ่ะมันก็อาจจะเป็นฉากหนึ่งของมวยล้มต้มคนดูก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นอะไรก็พร้อมที่จะเกิดขึ้นทางการเมืองได้ทั้งสิ้นคือยุบสภาก่อนและก็รวมทั้งไม่ได้แก่ร,รัฐมนูญซึ่งก็ไม่ได้ผิดกติกาใดหรือจะผิดก็ช่างหัวมันเพราะ ได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วส่วนการแก้รัฐธรรมนูญจะแก้ได้หรือไม่ได้มันเป็นเรื่องเครดิตของพรรคสีส้มแท้ๆท้เอา้าท่านผู้ชมลองคิดดูเกิดมีการทำประชามติแล้วมีการแก้รัฐธรรมนูญได้จริงใครจะได้เครดิตจากเรื่องนี้ แน่นอนครับเครดิตนี้ตกไปเต็มๆที่พักสีส้มอ้าวพักเพื่อไทยก็ร่วมแก้ด้วยพักสีน้ำเงินก็ร่วมแก้ด้วยพักร่วมอื่นๆก็ร่วมแก้ด้วยแต่จะไม่ได้เครดิตใดๆทั้งสิ้นเลยครับยิ่งภูมิใจไทยเป็นตัวขวางมาตั้งแต่ต้นแล้ววันนี้มแม่จะบอกว่ามากลับลำ้ำ ก็ไม่ได้เครดิตทางการเมืองขืนแก้รัฐธรรมนูญได้สําเร็จเครดิตจะตกกับพักสีสม้มเต็มเต็มเพียวเพียวพักเพื่อไทยรู้ไหมครับรู้คุณอนุทินและพักร่วมรู้ไหมครับว่าเครดิตนี้จะตกกับสีสม้มรู้แล้วคุณคิดเหรอว่าคนอย่างคุณอนุทินและพักร่วมจะยอมให้พักสีส้มได้เครดิตจากการแก้รัฐธรรมนูญ พราะการจะแก้รัฐธรรมนูญได้หรือไม่ได้วันนี้ไม่เห็นมีใครจะเป็นจะตายอะไรเลยคนที่จะเป็นจะตายมีแต่พักสีส้มเท่านั้นที่จะเป็นจะตายเพราะแก้รัฐธรรมนูญไม่ได้ถ้าจะว่าไปแล้วคุณดูท่าทีลีลาของนายกอนุทินและพักร่วมผมว่าเขาคงไม่ได้กระตือรือร้นถึงขนาดกระปลี้กระเป๋าที่อยากจะแก้รัฐธรรมนูญเอาแบบจริงจังหรอก ทำไปอย่างนั้นนะสงวนท่าทีไปอย่างนั้นแหละลึกๆเขารู้ว่าคะแนนมันจะไปตกกับพรรคสีส้มแล้วก็คนหนุ่มคนสาวฐานคะแนนของพรรคสีส้มเขาชวนพวกภูมิใจไทยและพรรคร่วมต่างๆเนี่ยไม่ได้ราคาข้างงวดจากการแก้รัฐธรรมนูญเลยเป็นนายกรัฐมนตรีก็ได้เป็นแล้ว เรื่องอะไรจะให้มันไปถึงตอนนั้นผมดูสถานการณ์ทางการเมืองของพรรคสีส้มและพรรคภูมิใจไทยกับพรรครวมผมว่าคุณอนุทินยิ่งขืนอยู่นานวันจะมีปัญหาต่างๆซึ่งเป็นเหตุทำให้พรรคสีส้มอยู่เฉยๆไม่ได้ ที่พูดถึงรัฐมนตรีแต่และคนทึ่งพูดถึงการบริหารของรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องรวมทั้งปัญหาเศรษฐกิจปัญหาชายแดนปัญหาความมั่นคงคิดเลยว่าคุณอนุทินจะทําได้คิดเลยว่าคุณธรรมนัฐจะปราบได้แล้วคิดเลยว่าคุณสุชาติใครตะใครจะทําอะไรได้ให้มันดีกว่าที่พักการเมืองอื่นๆที่เขาเป็นมาแล้วทําอยู่ผมเชื่อเหลือเกินว่าพักเพื่อไทยเนี่ย เขารู้ยิ่งกว่ารู้ว่าใจของคุณอนุทินและพรรคพวกนั้นเฉยๆมากต่อการแก้รัฐบรรมนูญและเขารู้มากว่าคนแต่ละคนที่มาร่วมเป็นรัฐบาลในครั้งนี้ก็เคยอยู่กับเพื่อไทยมาก่อนรู้เช่นเห็นชาติรู้ขี้รู้ไส้กันแต่ละคนทั้งนั้นว่ามันมีกี่ขดกี่ขดดังนั้น เชื่อเหลือเกินว่าเมื่อเปิดสภามาในประมาณสักกลางเดือนธันวารวมทั้งพักสีส้มที่เห็นตอนช่วงปิดสภาอีกเดือนกว่าที่เขาบอกว่าเขามีข้อมูลอยู่เป็นกระตักกระตักว่าเป็นใครบ้างเขาอ,อดกันไม่ได้หรอกครับทั้งสองพักหรือพักใดพักหนึ่ง ที่จะต้องยื่นขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลคุณอนุทินอ่ะคุณเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยเมื่อพักคสีส้มรวมกับพักคสีแดงได้เมื่อไหร่ฟั่มเมื่อไหร่ก็ได้และเมื่อมีการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจจริงๆคุณอนุทินจะยอมหรือให้มีการอภิปรายและมีการโวตให้คุณอนุทินและรัฐบาลกระเด็นไป <c oughs> มันอาจจะเป็นครั้งแรกที่เป็นประวัติศาสตร์ทางการเมืองที่ พักรัฐบาลถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจและกระเด็นไปกลางสภารวมทั้งอาจจะเป็นคุณอนุทินคนแรกที่ถูกคว่ำกลางสภามันคงจะเป็นตราบาปที่อระยศของคุณอนุทินและพักภูมิใจไทยดังนั้นเมื่อมีข่าวว่าจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจเท่านั้นแหละหนูนั้นจะต้องโอ้โห เนื้อเต้นเส้นกระตุกและคงจะไม่ยอมให้มีการเปิดอภิปรายไว้วางใจได้ก็คงจะมีการชิงยุบสภาเสียก่อนที่จะมีการยื่นขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจของพรรคร่วมฝ่ายค้านหรือพรรคใดพรรคหนึ่งเพราะแน่นอนอย่างที่รู้กันอยู่ถ้าเกิดพรรคเพื่อไทยเป็นคนยื่นแล้วก็แฉออกมาแถเนื้อมาแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคน,ะคนว่าเป็นอย่างไร คดีของคนบางคนรวมทั้งเอาเรื่องที่พักสีส้มเคยอภิปรายรัฐมนตรีแต่ละคนแต่ละคนมาแล้วเนี่ยเอามาขยี้มาฉายซ้ำแล้วมาแถเพิ่มเท่านั้นแหละครับพักสีสม้มคงนิ่งดูดายต่อไปไม่ได้ความจริงใจของพักประชาชนกับพักร่วมรัฐบาลยากที่จะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้ ทั้งครั้งนี้และครั้งหน้าเพราะพรรคสีส้มก็ถูกกล่าวหาอยู่แล้วว่าซาะกรอ่อนบอนทำลายพักคสีน้ำเงินจะไปร่วมด้วยช่วยกันได้อย่างไรมองดูแล้วครั้งนี้ที่คุณอนุทินได้เป็นนายกรัฐมนตรีก็เพราะอุบัติเหตุทางการเมืองจึงทำให้เขามาเป็นนายกรัฐมนตรี ผมว่าในช่วงระยะเวลาเดือนกว่าๆต่อไปนี้คอยดูกันอย่ากระพริบตาเลยนะครับ